สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Have a nice brain อาหารสมองขนาดกระชับ ยิ่งฟังสมองยิ่งแข็งแรงกับผม นิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์ สนับสนุนโดยเปปทีน สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ เช้าวันอาทิตย์สบายๆนะครับ ก็ทักทายกันเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่ในรายการ Have a nice brain นะครับ เราจะเล่าความรู้แบบกระชับนะฮะ กระชับสุดๆ ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะฮะ ฉะนั้นเราจึงไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนักนะฮะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องกาแฟถ้วยแรกควรดื่มตอนกี่โมงนะครับ ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นเลยถามก่อนครับว่าวันนี้ใครซดกาแฟกันไปแล้วบ้างครับ ใครตื่นขึ้นมาชงกาแฟแล้วก็กรอกเข้าท้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อาจจะบอกกันมาสักนิดนึงนะครับว่าดื่มกาแฟกันแล้วหรือยังนะฮะ แล้วปกติเนี่ยดื่มกาแฟกันตอนกี่โมงนะครับ จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยดื่มกาแฟกันเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเวลาดื่มที่ชัดเจนของตัวเองนะครับ ผมก็มีเวลาดื่มของตัวเองเหมือนกันนะครับ สมัยที่เอ่ออยู่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยจะดื่มถ้วยหนึ่งแน่ๆนะฮะ ตอนบ่ายสองนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยไปถึงออฟฟิศก็จะชงหนึ่งถ้วยเหมือนกันนะฮะ ก็ไปกดกาแฟ <laughs> ที่ออฟฟิศเนี่ยนะฮะ ก็สองถ้วยต่อวันนะครับ พออยู่บ้านก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับโอเคครับ มีหลายคนบอกว่าจัดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ จัดไปแล้วหนึ่งถ้วยนะครับ บางคนบอกว่า สิบโมงเช้า บางคนบอกว่า เก้าโมง บางคนบอกสอง สองแก้วไปแล้วนะฮะ สุดยอดมากนะฮะ โอเคครับ บางคนบอกว่ารอข้าวเช้าก่อน นี่คุณริยานะฮะ บอกว่าดื่มไปแล้วตอนตีห้าครึ่งนะฮะ คุณโอ๊ตดื่มไปตอนเจ็ดโมงนะครับ หลายๆคนดื่มตอนเจ็ดโมงด้วยเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ วันนี้ผมหยิบหนังสือเล่มนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ The Science of Living นะครับ ของ ดอกเตอร์ Stuart Farrimond นะฮะ ก็มีบทหนึ่งครับ คุยกันเรื่องนี้เลยครับ ก็คือว่าเราจะดื่มกาแฟถ้วยแรกเนี่ยตอนไหนดีนะฮะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ตื่นมาดื่มกาแฟเนี่ย คุณก็เป็นหนึ่งในหลายล้านคนนะฮะในโลกใบนี้เนี่ยที่ตื่นขึ้นมาดื่มเจ้าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ถ้วยนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อธิบายให้ฟังครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรานะครับ เวลาที่เราดื่มกาแฟเข้าไป กาแฟเนี่ยมันก็อย่างที่เรารู้กัน มันปลุกให้เราตื่นนะครับ มันบูสต์เราให้เกิดเอ่อให้เกิดความตื่นตัวนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรามีมูดมีสมาธิเนี่ยในการทำงานด้วยนะฮะ ซึ่ง จริงๆแล้วก็เป็นเอ่อปฏิกิริยาที่ดีนะครับ เคยมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอ่านเขาก็บอกว่าเอ่อถ้าดื่มกาแฟเยอะจริงๆเนี่ยจะช่วยป้องกันหลายๆโรคด้วยนะครับ โรคร้ายต่างๆนานานะฮะ ไว้จะหยิบมาเล่าสู่กันฟังด้วยแล้วกันนะครับ ก็แต่ทีนี้เนี่ยพอมาถึงเรื่องของดื่มกี่โมงดีเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่า เวลาที่เราดื่มกาแฟเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันจะอ๋อยิ่งถ้าเกิดว่าเราดื่มในตอนเช้านะฮะมันก็จะไป บล็อก เอ่อฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะฮะในร่างกายที่เรียกว่าอะดีโนซีนนะฮะ อะดีโนซีนเนี่ยมีคนเปรียบเทียบว่าเหมือนฮอร์โมนที่มีลักษณะเป็น ฮอเรียกว่าน้ำแข็งก็ได้นะฮะ <laughs> เหมือนเป็นฝ่ายเย็นนะครับซึ่ง ฮอร์โมนชนิดนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงกับสมองของเรานะครับก็คือมันทำให้เรา calm ให้เรารู้สึกสงบนะฮะ ทีนี้ ในช่วงเช้าเนี่ยไอ้เจ้าฮอร์โมนชนิดนี้อาจจะไม่ได้สูงมาก ก็คือเราตื่นมาเนี่ยมันยังไม่ได้ต้องการความสงบมากมายอะไรจริงๆแล้วโดยธรรมชาติเราตื่นมาร่างกายมันก็ต้องการความกระฉับกระเฉงก่อนอยู่แล้วนะครับทีนี้พอฮอร์โมนชนิดนี้เนี่ยมันยังไม่มากนัก แล้วกาแฟเนี่ยพอดื่มเข้าไปนะครับมันไปกดไอฮอร์โมนชนิดนี้เอาไว้เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ร่างกายเนี่ยมันมันตื่นตัว active แบบ over นะฮะ <laughs> อาจจะเกินเส้นไปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคาเฟอีนเนี่ยพอมันเข้าไป ในร่างกายนะครับมันก็ไปเอ่อกระตุ้น ให้ฮอร์โมนอาจจะเรียกว่าฮอร์โมนเครียดก็ได้นะครับหรือว่าฮอร์โมนที่มันทำให้เราตื่นตัวเนี่ยนะฮะก็คือคอร์ติซอลเนี่ยเมื่อวานเราก็พูดกันถึงคอร์ติซอลว่าพอได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกใช่ไหมครับตริงขึ้นมาเนี่ย ร่างกายมันจะเข้าปรับตัวเข้าสู่โหมด fight or flight ทันทีใช่ไหมครับก็คือจะหนีหรือจะสู้นะฮะตอนช่วงเวลาในโหมดนั้นเนี่ยมันก็พร้อมทำงานมันตื่นตัวมากๆทีนี้พอเจ้า ฮอร์โมนสองตัวนี้ซึ่งมันทำปฏิกิริยาด้านตรงข้ามกันใช่ไหมครับด้านหนึ่งอันหนึ่งคอร์ติซอลก็พยายามจะทำให้เรา ตื่นตัวตื่นเต้นนะครับในขณะที่อะดีโนซีนเนี่ยมันก็ทำในเรื่องของความสงบ ทั้งสองอันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสมดุลร่างกายเราก็จะไปได้ดีใช่ไหมครับแต่พอเราดื่มกาแฟเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ไปเพิ่มนะฮะในส่วนคอร์ติซอลเนี่ยให้มันสูงขึ้นไปนั่นแปลว่าเราจะตื่นตัวมากขึ้นนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการครับแต่มันอาจจะมากเกินไปกว่าที่เราอยากได้นะฮะแล้วก็มันก็ไปกด <laughs> ไอ้เจ้าฮอร์โมนสงบเนี่ยให้มันออกฤทธิ์น้อยลงด้วยนะฮะทีนี้พอเราดื่มกาแฟเข้าไปถ้าเกิดว่าเช้ามากเช่นตื่นมาปุ๊บจัดเลยนะฮะหลายคนเมื่อกี้ตอบมานะครับแล้วก็บางคนนี่คุณเอ็ดดี้นะฮะบอกว่าตื่นตีสี่ครึ่งแก้วแรกก็จะมาประมาณหกโมงนะฮะถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดตื่นมาแล้วก็กินกาแฟ ในช่วงเวลาที่ไม่นานหลังจากตื่นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือสิ่งนี้แหละครับคือร่างกายตื่นตัวสุดๆนะฮะ แล้วมันส่งผลยังไงมันอาจจะส่งผลว่าเราเนี่ยจะกลายเป็นคนที่วิตกกังวลนะฮะแล้วก็ มีความกระวนกระวายเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยมากเกินกว่าปกติเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาร่างกายมันกระตือรือร้นพอสมควรอยู่แล้วนะฮะพออัดกาแฟเข้าไปมันก็จะแบบว่าดันทะลุขีดไปนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีคำแนะนำฮะว่าถ้วยแรกเนี่ยมันอาจจะ ไม่จำเป็นจะต้องดื่มในตอนที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วก็ซัดเลยนะฮะหรือว่าผ่านไปยังไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ดื่มกาแฟแล้วเนี่ย หนึ่งก็คือตื่นตัวเกินไปสองก็คือว่าจริงๆแล้วคาเฟอีนทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ มีผลแบบที่เราต้องการนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นส่วนมากด้วยเนี่ยมันเหมือนกับถูกเททิ้งไปเขาเปรียบเทียบแบบนั้นนะฮะเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ออกฤทธิ์ ที่จะเห็นความต่างขนาดนั้นนะครับ ทีนี้อ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เรากินกาแฟเร็วไปหรือเปล่า แล้วจริงๆเราควรจะกินตอนไหนนะครับคำตอบเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เขาก็โยงกราฟนะฮะเป็นวิทยาศาสตร์เลยให้เห็นนะครับโดยเส้นแรกเนี่ยก็คือเป็นกราฟของคอร์ติซอลนะครับก็คือว่าพอที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยทันทีที่ปึ้งลืมตาตื่นขึ้นมานะฮะกราฟมันจะพุ่งชันขึ้นไปเลยนะครับจนกระทั่งถึงสองชั่วโมง คือในชั่วโมงแรกเนี่ยมันจะสูงชันเลยนั่นแปลว่าเราตื่นตัวมากๆหลังจากที่ล้างหน้าล้างตาลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วนะฮะยิ่งถ้าใครได้ขยับร่างกายแรงๆหรือออกกำลังกายเนี่ยผมว่ามันจะกระตุ้นมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นกราฟที่มันสูงมากอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องการกาแฟเลยนะฮะสองชั่วโมงแรกเลยนะครับที่มัน work มากแบบนี้หลังจากสองชั่วโมงไปแล้วเนี่ยไอ้เจ้าฮอร์โมนชนิดนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆดิ่งลงแวบดิ่งลงไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งถึงสี่ชั่วโมงซึ่งจะไปอยู่ในจุดที่เกือบจะต่ำที่สุดละแต่จริงๆแล้วเนี่ยในตลอดทั้งวันเนี่ยมันจะค่อยๆตกลงไปเรื่อยๆถ้าเราพลอตกราฟไปถึงแปดชั่วโมงนะฮะ เจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันก็จะค่อยๆ ค่อยๆ เหี่ยวลงไป <laughs> นะเหี่ยวลงไปเรื่อยๆนอกเสียจากว่าระหว่างวันเราจะไปเจออะไรที่มันกระตุ้นใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าวันไหนคุณตรวจหวยเนี่ยมันก็อาจจะกระตุ้นให้คุณแบบว่า <laughs> ตาลุกโพลงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันวิกฤตเนี่ยมันก็อาจจะกระตุ้นให้แบบพีคขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้แต่อันนี้คือธรรมชาติของมันนะครับทีนี้มาดูกราฟอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นตัว อะดีโนซีนเนี่ยเขาก็พลอต คู่ขนานกันไปแต่เส้นเนี่ยต่างกันนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นเป็นสารที่ควบคุมความสงบในสมองของเรานะครับมันค่อยๆขึ้นฮะคือวิธีขึ้นมันเนี่ยมันจะขึ้นคนละแบบคือขึ้นเป็นเส้นเอียง ที่ค่อนข้างไม่ชันนะฮะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็พอผ่านไปสองชั่วโมงก็จะขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแต่พอผ่านไปสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะขึ้นไปถึง จุดที่เฉียดเฉียดจะเป็นจุดตัดกับไอ้เจ้าฮอร์โมนความเครียดหรือว่าคอร์ติซอลนะฮะก็พอมันตัดกันปุ๊บเนี่ยมันหมายความว่า ร่างกายมันจะไม่ตื่นตัวมากละแล้วก็ไม่สงบมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าเส้นสีฟ้าที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆอีกนั่นหมายความว่าไม่แปลกนะฮะที่ในช่วงบ่ายเราจะสลึมสลือแล้วก็อยากนอนละจริงๆขี้เกียจทำงานแล้วนะฮะพอหลังจากเข้าเที่ยงมาเนี่ยคือง่วงหนักละ แล้วจุดนั้นแหละที่เราก็เลยกินกาแฟกันเยอะใช่ไหมครับแต่อันนั้นอาจจะไม่ใช่แก้วแรกเดี๋ยวจะมาดูคำตอบนะครับว่าแก้วแรกต้องกินตอนไหนนะฮะ เขาก็ บอกอีกนะครับว่าพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าจุดที่มันพีคสุดของฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยแล้วมันเริ่มหัวตกลงนะฮะในขณะที่ไอ้เจ้าความสงบเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมครับจุดนั้นแหละเป็นจุดที่กาแฟแก้วแรก work ที่สุดฮะ นั่นก็คือประมาณสองชั่วโมงหลังจากที่ตื่นขึ้นมาครับ ก็ถ้าตื่นกันหกโมงนะฮะ ก็แปดโมงก็เดินไปที่เครื่องชงกาแฟได้เลยนะครับ <laughs> ก็สามารถที่จะกดกาแฟหรือว่าชงกาแฟกันดื่มได้ตอนแปดโมงนะฮะถ้าตื่นตีห้าก็เจ็ดโมงเช้านะฮะก็ช่วงเวลาที่ work มากๆก็คือช่วงเวลา สองชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงหลังตื่นช่วงเวลานั้นเนี่ยกาแฟจะทำงานกับร่างกายได้ดีที่สุดนะครับก็คือไม่มากไปไม่น้อยไปแล้วก็ได้ผลแบบที่เราอยากจะได้เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังจะสลึมสลือค่อยๆหัวมันค่อยๆตกลงกำลังจะสลึมสลือมากขึ้นนะครับพอดื่มเครื่องดื่มที่ไปกระตุ้นให้มันบึ้งขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะประคองประคองสมาธิประคองพลังของเราเนี่ยไปได้อีกช่วงเวลาหนึ่งนะฮะแล้วก็แน่นอนเมื่อกี้อย่างที่เล่าไปนะครับพอบ่ายมันก็จะตกสุดๆละหลังจากนั้นก็ซัด แก้วที่สองแก้วที่สามกันได้ตามสะดวกนะครับ ก็นั่นคือเอ่อเหตุผลนะฮะทางวิทยาศาสตร์นะครับว่ากาแฟถ้วยแรกเนี่ยมันควรจะดื่มตอนไหนดีนะฮะก็ไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนแต่ว่าใครตื่นตอนไหนก็ลองขยับตัวเลขกันไปดูนะฮะแต่ว่าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวกับรสนิยม <laughs> แล้วก็ ความชอบส่วนตัวนะฮะบางคนบอกก็ไม่แคร์ก็ <laughs> ผมดื่มมาผมตื่นมาผมก็อยากดื่มแล้วอะ เป็นความสุขของผมในแต่ละวันอันนั้นเราไม่รบกวนกันนะครับ <laughs> ก็ผมว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลนะฮะแล้วก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการดื่มกาแฟถ้วยแรกของตัวเองได้ครับผมและนั่นก็คือเนื้อหาของ Have a nice brain นะครับประจำวันนี้นะครับก็ขอบคุณ Peptein Plus นะครับรสผลไม้ดื่มอ่าดื่มง่ายนะครับช่วยบำรุงสมองแล้วก็ยัง plus การบำรุงสายตาด้วยนะครับเพราะว่ามีซอยเปปไทด์นะครับวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง แล้วก็วิตามิน เอ ด้วยนะครับก็ถ้าอยากบำรุงสมองบำรุงสายตานะครับก็เปปทีน plus นะครับขอบคุณเปปทีน plus มาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอกาแฟทั้งหลายนะฮะที่เข้ามาฟังกันนะครับถ้าชอบก็ฝากแชร์กันคนละหนึ่งแชร์นะครับใน Facebook ถ้าเกิดว่าเข้ามาดูใน Youtube เนี่ยสามารถกดดูย้อนหลังนะฮะได้ทั้งรายการ Have a nice brain นะครับแล้วก็ Haveaniceday นะครับ Have a nice brain จะเป็นรายการที่มีความรู้เนี่ยขนาดกระชับนะฮะไม่เกินสิบห้านาทีนะครับก็มีคำถามหลายๆคำถามที่เราถามกันในชีวิตนะครับก็สามารถกดไล่ฟังกันไปแบบสั้นๆนะฮะสนุกๆได้เรื่อยๆเลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าชอบเอ่อเนื้อหาสาระแบบยาวนะครับถ้าเกิดชอบอ่านหนังสือก็อาจจะลองฟัง Haveaniceday กันดูได้นะครับ ก็แล้วเจอกันใหม่ในเสาร์อาทิตย์หน้านะครับกับ Have a nice brain นะครับความรู้ขนาดกระชับยิ่งฟังสมองยิ่งแข็งแรงครับขอให้ทุกคนสมองแข็งแรง Have a nice brain ครับผม